สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับผม โอเค เตรียมตัวนะครับ คือสิ้นสุดวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็คือพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะมีกิจกรรมใหม่รับชุดตัวละครฟรีนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ดิ เป็นชุดแฟชั่นนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูดีกว่าว่าเรารับครบหรือเปล่านะครับ วันนี้ครับ นี่เลยกระเป๋า ซี อาร์ เซเว่น นะครับผม Unlimited นะครับ ก็คือแจกฟรี แล้วก็ทางด้านของตรงนี้ก็คือไม่ต้องสนใจมันแล้วครับ คือเกมได้ปลดล็อกแล้วนะครับว่าไม่ต้องทำแท่นวาร์ปให้เต็มนะครับ ก็คือสามารถเปิดได้เลย นี่รับตัวละครผู้หญิงเลยนะครับผม อ่าไม่ใช่ตัวละครขอโทษขอโทษขอโทษ เป็นชุดนะครับ นักล่าค่าหัวนะครับ เป็นชุดผู้หญิงนะครับ ก็คือเอาโทเค็นมาหมุนเลย สิบเจ็ด นะครับผม สิบเจ็ด ครั้งนะครับผมก็จะได้เลยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมอ้าวโหดูมันหมุนช้าโอเคขึ้นมาแล้ว แต่บางคนบอกว่ามันของหมดของหมดก็คือว่ามันมีแค่สิบเจ็ดนะครับ ไม่ต้องกดทีละสิบกดทีละหนึ่งอันนะครับผมคือหมุนทีละหนึ่งอันพอนะครับผมถ้าเกิดกดสิบไปแล้วมันมีแค่สิบเจ็ดอัน มันจะขึ้นว่าของหมดก็คืออย่าไปหลงกลนะครับ ให้เรากดทีละหนึ่งอันนะครับผมก็จะได้นะ นักล่าค่าหัวนะครับผมนี่เลย สวยมากนี่เห็นไหมมันก็กดไม่ได้นะครับผมดูดูดูเห็นไหมมันจะกดไม่ได้มันบอกว่าอ่าของหมดนะครับผมให้เรากดทีละหนึ่งนะครับผมนี่มันก็จะได้นะครับ ผมก็กดไปเรื่อยๆเลยสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็คือไม่ต้องให้แท่นแกนวาร์ปเต็มนะครับ ก็หมุนได้เลยนะครับ และพี่จะบอกว่า วันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับ คือเกม Free Fire นะมีกิจกรรมใหม่แจกชุดอ่าเป็นชุดแบบชุดตัวละครนะ ก็คือแบบว่าเป็นชุดน้ำแข็งนะ เหมือน จี เอ็ม บอกนะครับ แล้วก็กล่องสกินปืนอีกอะไรต่างๆนะครับบอร์ดใหม่ด้วยเป็นบอร์ดหิมะนะครับผมก็คือบอกเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวกิจกรรมมาพี่ทำให้ดูเลยนะ <coughs> ทำไมมันช่างออกง่ายเหลือเกิน ก็มันแบบมันล็อกไว้ให้แล้วเนาะ <laughs> ก็ตามนี้เนาะแล้วก็หมุนไปจนกว่าจะได้นะครับโอเคนะครับ อย่าลืมครับกิจกรรมใหม่กำลังจะมาครับ เตรียมตัวครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะบอกเลยว่าใครขาดอะไรบ้างครับ ก็คือดูจาก ไอ ดี พี่เนาะสำหรับสายฟรีนะครับผม โอเค นี่เลย ก็ครบแล้วนะ สิบเจ็ด ครั้งก็คือหมุนจนเหลือศูนย์เนี่ย เปิดได้อีกศูนย์ก็คือหมดแล้วเราได้หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวทำการเปลี่ยนตัวละครเพื่อโชว์ชุดแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็คืออย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับเผื่อคนนั้นขาดอันนู้นคนนั้นขาดอันนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเนาะแล้ววันนี้พี่บอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยถ้าไปเล่นตามพี่นะครับผมตอนนี้มีเพชรสิบสี่นะครับผมเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูนะครับผม
Don't underestimate me.
นี่ชุดก็ประมาณนี้เลยโคตรเท่เลยเห็นเปล่า นักล่าค่าหัวนะครับผมเป็นชุดผู้หญิงชุดผู้ชายก็
Don't underestimate me.
น่า น่าก็น่าจะแจกฟรีด้วยนะแต่เขาก็ไม่ได้แจกฟรีนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรตัวชุดตัวละครผู้หญิงก็เท่ดีเห็นเปล่านี่เลยสำหรับคนที่เล่นครบกันหรือเปล่าครับผม นี่กดเลยเปิดมาสุดยอดไปเลย เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมถาวรนะครับเล่นเจ็ดตาอืมพอเล่นเหมือนมันจะสุ่มให้โทเค็นแท่นชาร์จมานะครับผมแล้วก็ไปเปิดนะครับ เป็น skin เอาเป็น skin ของ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับบวก damage ด้วยนะครับผมพี่บอกเลยว่าโคตรเท่เลยเห็นไหมแล้วก็นี่เล่นหมดใส่เดี่ยวนี่นี่สำหรับคนที่เล่นครบหกสิบนาทีนะครับจะได้บัตรอัพตัวละครเลยไม่ต้องใช้ความชิ้นส่วนความทรงจำนะครับใส่ไปเลยครับอยากอัพตัวไหนอัพเลยครับผมนี่เลย ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำได้ก็คือทำได้แหละพี่เชื่อว่าทุกคนที่ กดติดตามพี่แล้วอยู่ในช่องพี่ติดตามพี่มาหลอดทำได้มีความสามารถนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนี่เลยบัตรสร้างห้องเอาไว้ไปงัดหน้ากับพวกปากดีนะครับก็คือเพื่อนเรานี่เอง <laughs> พี่ก็ไปงัดมาแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยไป โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นยังไงนะ นี่เลยเท้าอ๋อถือได้ด้วยนะ ดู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 เห็นเปล่า อันนี้ก็เป็น skin ต่างๆนะนี่บวก damage และบวกระยะสามารถยิงไกลได้ด้วยนะหนึ่งนะครับผม
Don't underestimate.
แล้วก็นี่ สำหรับคนที่อยากได้ท่าเดาะบอลนะครับผมก็คือทำการ top up เหมือนที่พี่บอกเลย ก็คือว่าเดือนหน้าเราก็ต้องเลื่อนขั้นอยู่แล้วปะสิทธิ์ขั้นสูงก็คือจัดไปเลยก็แล้วกันก็คือของมันเป็น Unlimited Edition นะครับผมก็ลองกดไปเลยเดาะแบบนี้เนาะ นี่สุดยอดไปเลยอ้าวก็คือ มันเติมแล้วได้แล้วได้อีกนะครับสำหรับคนที่อยากได้โคโน่นะครับก็คือ <laughs> ถ้าเติมวันนี้ก็ได้ไปนะครับนี่เลยเห็นเปล่า โอ้มันถึงถึงยี่ห้านู่นถึงวันที่ยี่ห้านะครับผมคือเขา ขยายกิจกรรมให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็คือรับหมดแล้วเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็รีบๆรับนะครับอ๋อไม่น่าทันอ่ะ มันไม่น่าทันนะมันหมดเขตไปแล้วนะครับสำหรับพวก ไอ้พวกบัตรสร้างห้องแต่ไอ้ top up ได้ท่านี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็คืออันที่มันไม่ทันคือที่พี่บอกคือเป็นพวกการ์ดอัพตัวละครเวลแปดกับบัตรสร้างห้องนี้ไม่น่าทันนะครับผมก็คือ ก็มันเปิดวันเดียวเนาะแล้วก็นี่ท่าดอกบอลเอ้า <coughs> เดี๋ยวออกก่อนนะแป๊บนึงนะ โอเคก็ประมาณนี้แหละ และนี่เลยซิ่งล่าข้ามกาลเวลาอันเนี้ยโคตรดีเลยน้องๆลองมาเล่นดูนะครับดูดิพี่ได้ไอวอลอ่ะไอวอลกระเป๋าอะไรเนี่ยคือหมุนไปแค่สองร้อยอ่ะนี่แล้วได้ท่าแบบว่าให้หัวใจอ่ะคือแบบ เสียไปสองร้อยเพชรก็โคตรคุ้มแล้วบอกเลยเอาจริงๆก็คือแบบว่าโคตรคุ้มเลยลองมาเล่นดูนะครับผมพี่ก็ฝากไว้ด้วยครับกับ ซิ่งข้ามเวลานะครับคือเดี๋ยวพี่ให้ดูนะแบบว่าโอ้โหแม่งดีว่ะคือแม่งกดทีเดียวแบบคือกดทีละร้อยนะ คือเล่นไปสองร้อยเว้ยคือมันได้เลยนะ อันนั้นไม่ใช่ skin ปืนนะ คือ ice wall อ่ะ คิดดู ice wall อ่ะ ice wall ตอนนั้นขายเท่าไหร่อ่ะ เกือบสี่ร้อยเพชรอะดูดิ เนี่ย โอ้โห เท่ปะล่ะ ก็คือได้เลยนะ ก็คือแบบสุดว่ะ คือพี่เออแบบเล่นมากิจกรรมนี้โอเค คือกดแบบ มันก็ถูกเลยยี่ห้าเพชรก็เหมือนเราหมุน Lucky Royale แหละ แต่คือมันได้อ่ะเออแล้วก็ได้ท่าทางด้วยอ่ะ มันแบบมันดีว่ะ คือแบบเออพี่แบบเข้าใจป่ะเข้าใจความรู้สึกแบบเออคือเราไม่ต้องเสียเพชรเยอะคือแบบเออหมุนแล้วแบบไม่ต้องไปซื้อคือได้อ่ะ คือพี่ไปเล่นก็คือเหมือนตอนแรกก็คืออยากจะไปเอาชุดนักล่าผู้ชายนักล่าค่าหัวผู้ชายแหละแต่คือ มันได้แค่นี้คือเราก็พอเราก็ไม่ต้องฝืนไงครับผมก็คือปกติก็คือนี่เลย ดูดิได้ท่านี้มาด้วยอ่ะ เออ เอาดิ เจ๋งปะล่ะ ก็คือลองไปเล่นดูนะครับเผื่อกิจกรรมยังไม่หมดนะครับ ก็คือหมุนเอาแค่สองโทเค็นเราก็ได้แล้วถ้าหัวใจเนี่ยคืออะไรเนี่ย I love you อะไรเนี่ยครับผมแล้วก็ทางด้านของกระเป๋าก็ได้นะตอนนั้นก็ขายอยู่นะ ก็คือแพงอ่ะ ดูดิ คือวันนี้โคตรคุ้มเลยพี่เล่นแบบโหได้รับของฟรีแบบถาวรเยอะแยะไปหมดเลยแบบ โคตรดีอะครับผมก็สำหรับคนที่ทำตามที่พี่บอกก็น่าจะได้กันหมดด้วยนะครับผมได้ไม่ว่าจะเป็นบัตรสร้างห้องเอ่ยบัตรอัพตัวละคร skin ปืนอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ Gorilla ที วี นะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่กำลังจะมานะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าใครขาดอะไรมั่งกับกิจกรรมของโครโนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย โอเค อย่างแรกนะครับคือชุดตัวละครนักล่าสาวมีกันหรือยังครับ ถ้าไม่มีก็รีบไปเปิดครับ กิจกรรมยังไม่สิ้นสุดครับ ก็เปิดเปิดเอา นี่และนี่เลย skin ปืนนะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ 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 <laughs> ก็ดูโคตรเท่เลย ยิงไกลด้วยแล้วก็บวก damage ด้วยนะ เป็นปืนลูดชั้นดีเลย แล้วก็ นี่เลยทางด้านของกระทะนะครับ นี่มันมีสามอย่างเลยนะ นี่กระทะโครโนนะครับผมเมื่อกี้ เอ็ม พี ไฟว์ โครโนนะครับ แล้วก็กระทะโครโนนะครับ แล้วก็ทางด้านของไม้เบสบอลนะครับ ตอนที่เราตอบคำถามใครๆตอบตามพี่แล้วได้มั้งครับผม ไม่ไม่ใช่ตอบคำถามคือจิ๊กซอว์พี่แจกไปนะก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีดนี่ login login ทั้งหมดกี่วัน login ห้าวันเราก็ได้มีดครับ สามารถถือได้ด้วยนะ โอ้โหโคตรเจ๋งเลย ก็มันถือได้อะก็คือมันเจ๋งอะ <laughs> โอเค แล้วก็นี่นะ ชุดตัวละครผู้หญิงนะครับผมก็สวยงามมากเลยดูอ๋อก็อย่าลืมนะครับ ไปกดรับกันนะ เดี๋ยวหมดกิจกรรมคือมันเปิดให้หมุนฟรีเลยคือได้ทุกคนนะ ยกเซิร์ฟเลยนะ คือเซิร์ฟไทยแลนด์นะครับผม ชุดตัวละครผู้หญิงเนี่ย ก็เป็นแฟชั่นที่ดี แล้วนี่พี่ก็ได้ทางด้านของนี่เลยท่าเดาะบอลด้วยนะ ก็ดีไป นี่เห็นเปล่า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 คืออยากได้ก็ไป top up นะครับผม หรือ กดติดตามนะครับ ดูคลิปพี่ดูครับ แล้วก็กีปีใหม่จะสุ่มแจกเพชรนะครับ เป็นกิจกรรมของพี่สร้างขึ้นเองนะครับ แล้วก็ทางด้านของล่ม บางคนงงว่าล่มเอามาจากไหน ล่มเข้าไปในเกม แล้วไปเอาเหรียญไปซื้อกล่องโคโน่สีชมพูในเกม พอจบเกมเขามันจะให้ล่มมานะครับ ผมก็บอกไว้แค่นี้นะครับ ผมก็ตามนี้เนาะกับสายสายฟรีนะครับ ก็คือเราต้องรับให้หมดนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลย ส่วนกล่องนี้ให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะว่า กิจกรรมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปหรือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พี่ก็ไม่แน่ใจ มันจะเป็นกล่องเหมือนเหมือนว่ามันเป็นพวกไอเทมแจกฟรีนะ ก็เตรียมตัวนะ ก็คือกิจกรรมจะเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พี่ไม่รู้หรอก เดี๋ยวพี่ลงคลิปให้ดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ กดติดตามจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนะครับผมก็ ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
Don't underestimate me.
บอกคำแนะนำกับน้องๆ หนูๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ ติดตามพี่ก็มีแต่สิ่งดีๆครับ พี่ก็แนะนำสิ่งดีๆให้นะครับผม โอเค ก่อนจะไปนะครับ พี่ฝากไว้ครับกับนี่เลย สมบัติโคโน่นะครับ อย่าเพิกเฉยมันมีอีกหน้านะครับ กดสลับไปแล้วไปหมุนเอาชุดตัวละครผู้หญิงนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เจอกันกิจกรรมครั้งต่อไป โอเคนะครับ สู้ๆครับผม